สวัสดีครับ วันนี้ ชวนมาดูสวนเล็กๆของผมนะครับ ผมได้ปลูกน้ำเต้าเอาไว้2กอนะครับ น้ำเต้าเพื่อนเขาบอกว่าเป็น น้ำเต้าลายนะครับนะต้นที่ใบเขียวๆ เข้มๆนั่นนะครับนี่ฮะ อันนี้นี่ครับ น้ำเต้าลายนะครับจริงๆน้ำเต้ามีอยู่หลายชนิดมากนะครับ ถิ่นฐานเดิมก็มาจาก ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะครับนะกระจายไปทั่วโลก นะครับ ดอกไม้ที่เห็นนั่นคือดอก Morning Glory นะครับ เอาเรามาดูกันครับนี่ครับ นี่คือดอกตัวเมียนะครับของน้ำเต้านะครับทางฝั่งซ้ายมือ นี่ครับดอกตัวเมียก็จะมีลูกเล็กๆติดอยู่นะครับนี่ฮะ ดอกตัวเมีย ส่วนทางขวามือเป็นดอกตัวผู้ครับจะไม่มีลูกเล็กๆติดอยู่นี่คือข้อแตกต่างของ ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียของน้ำเต้านะครับ น้ำเต้านี่จะบานในช่วงตอนเย็นๆตอนค่ำๆนะครับ นี่ผมมาถ่ายตอนเช้า ดอกก็เริ่มจะ หุบลงไปเล็กน้อยแล้วครับ ดอกจะไม่สวยเหมือนกับตอนที่บานใหม่ๆซึ่งจะมีสีขาวนะครับ นี่มาดูใบครับ ใบนี่ ก็จะเห็นว่ามีขนเล็กๆๆนะครับแล้วก็มีหนวดนะครับ หนวดก็คืออุปกรณ์ของน้ำเต้าที่จะไต่ไปตาม ต้นไม้หรือพื้นที่ต่างๆนะครับ เราจะปลูกน้ำเต้าบนพื้นดินก็ได้ หรือว่าจะปลูกทำค้างให้มันไต่ก็ได้นะครับ น้ำเต้านี่เราเอามาทำอาหารได้นะครับ มีประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะพวกลด น้ำตาลในเลือดนะครับลดความดันนะครับ เป็นอาหารของผู้สูงอายุนะครับ พูดถึงน้ำเต้าแล้วลองไปดูที่ว่าลูกเป็นยังไงนะครับ ที่บอกว่าน้ำเต้าลายนะครับ อ้าวเราเห็นแล้วครับนี่ครับนะ ลูกของน้ำเต้าลายนะครับนี่ ลูกค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับนี่ปกติคนไทยก็จะใช้ น้ำเต้าที่มีขนาด เล็กๆนะฮะหมายถึงว่าน้ำเต้าอ่อนนะครับมาทำอาหาร ทำได้หลายอย่างทั้งผัดทั้งแกงทั้งต้มจิ้มน้ำพริก ได้หลายอย่างเลยนะครับน้ำเต้า ครับ ผมปลูกเอาไว้นะฮะนี่ เพื่อนก็ให้มาตั้งแต่ ช่วงเดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับ ปลูกกว่าจะได้ผลนี่ก็ ประมาณสัก2 เดือนเศษๆนะครับประมาณสัก10 อาทิตย์นะครับ ก็จะได้ผลละ แล้วก็ ตอนนี้กำลังเริ่มติด ผลนะครับหลายๆลูก เอาละครับ ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ